คืนนี้ไปที่นครฮิโรชิมาของญี่ปุ่นกันก่อนนะคะเพราะว่าที่นั่นกำลังมีการประชุมของกลุ่มผู้นำกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกที่เรียกกันว่ากลุ่ม
ค่ะ
G เจ็ด นั่นเองนะคะวันนี้เนี่ยเป็นการประชุมวันแรกร่วมกันแล้วก็จะประชุมไปจนถึงวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะคะซึ่งในการประชุมวันแรกนี้ผู้นำของกลุ่ม G เจ็ด ก็มีการออกแถลงการข้อตกลงที่ได้ร่วมกันในการคว่ำบาตรรอบใหม่ต่อรัสเซียนะคะก็จะเน้นไปที่การระงับเครื่องจักรสงครามของรัสเซียนั่นเองในขณะที่ฝากฝั่งของสหราชอาณาจักรโดยนายกรัฐมนตรีริชีซูนักก็มีการคว่ำบาตรรัสเซียแยกออกมาต่างหากด้วยนะคะก็จะเน้นไปที่การคว่ำบาตรเรื่องของแร่ต่างๆของรัสเซียโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องการค้าเพชรของรัสเซียค่ะ การประชุมสุดยอดผู้นำกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกหรือว่ากลุ่ม G เจ็ด นะคะที่นครฮิโรชิมาของญี่ปุ่นในวันแรกนี้ผลการประชุมพบว่าผู้นำทั้งเจ็ดชาติซึ่งประกอบด้วยสหรัฐอเมริกา แคนาดา ออสเตรเลีย เยอรมนี อิตาลี ฝรั่งเศส แล้วก็ญี่ปุ่น เห็นพ้องค่ะในการออกมาตรการคว่ำบาตรรัสเซียรอบใหม่
えー世界は今、
ในการระงับเครื่องจักรที่รัสเซียจะนำไปใช้ในการสงคราม
危機、パンデミック、ロシアによるウクライナ侵略、
ด้วยการจำกัดการส่งออกหลายๆ
こうした中、
อย่างเพื่อให้รัสเซียเนี่ยขาดแคลนเทคโนโลยีขาดแคลนชิ้นส่วนอุตสาหกรรม
基本的な価値を共有するジーセブンは、国際社会
หรือว่าการบริการต่างๆที่จะส่งไปจากกลุ่ม G เจ็ด
の重要な課題に効果的に対応し、
เนี่ยนะคะซึ่งการระงับตรงนี้ก็จะทำให้การสนับสนุนการทำอุปกรณ์สงครามของรัสเซียเนี่ยถูกตัดวงจรตรงนี้ลงไป
世界の
นอกจากนี้เหล่าผู้นำก็ยังออกแถลงการเรียกร้องให้รัสเซียถอนกำลังทหารและอาวุธยุทโธปกรณ์ออกไปจากดินแดนของยูเครนอย่างไร้เงื่อนไขแล้วก็ต้องถอนออกไปโดยเร็วที่สุดด้วยนะคะ เขาระบุเอาไว้นะคะว่าเนื่องจากสันติภาพที่เที่ยงธรรมจะเกิดขึ้นไม่ได้หากปราศจากการถอนทหารและยุทโธปกรณ์ทางการทหารของรัสเซียทั้งหมดออกไปอย่างไร้เงื่อนไข เหล่าผู้นำ G เจ็ด ระบุว่าการสนับสนุนยูเครนจะไม่มีวันโอนเอนและทุกชาติจะยืนหยัดต่อต้านการรุกรานอย่างผิดกฎหมายและขาดความชอบธรรมของรัสเซีย
ขณะที่วันเดียวกันนี้เองนายกรัฐมนตรีริชีสุนักของสหราชอาณาจักรได้ทวีตข้อความประกาศคว่ำบาตรรัสเซียแยกต่างหากค่ะเป็นการคว่ำบาตรเพชรจากรัสเซียซึ่งรัสเซียนั้นเป็นประเทศที่มีเหมืองเพชรเป็นจำนวนมากและมีมูลค่าการส่งออกเพชรเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่เกือบ ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น ล้านบาทโดยผู้นำเข้ารายใหญ่ก็คือสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์อินเดียและเบลเยียมค่ะ นอกจากการแบนเพชรรัสเซียแล้วก็ยังรวมถึงการแบนการนำเข้าแร่ต่างๆจากรัสเซียด้วยอย่างเช่นทองแดงอะลูมิเนียมและนิกเกิล นอกจากนี้อังกฤษก็ยังจะพุ่งเป้าไปที่ตัวบุคคลและบริษัท แปดสิบหก ราย พุ่งเป้าไปบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขโมยธัญพืชของยูเครนและบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการขนส่งพลังงานของรัสเซียค่ะ
ส่วนตัวของผู้นำแห่งยูเครนนะคะประธานาธิบดีโวโลดิมีร์เซเลนสกี้มีแผนที่จะเดินทางเข้าร่วมประชุมกลุ่ม G เจ็ด แบบตัวเองด้วยนะคะจะไปประชุมเนี่ยในวันอาทิตย์นี้หลังจากที่เขาได้รับคำเชิญจากนายกรัฐมนตรีฟูมิโอคิชิดะของญี่ปุ่นตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็นับเป็นการเยือนเอเชียครั้งแรกนับตั้งแต่ที่รัสเซียเปิดปฏิบัติการทางการทหารอย่างเต็มรูปแบบเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีก่อน ทางด้านของโอเล็กซี ดานิลอฟ เลขาธิการหน่วยงานความมั่นคงแห่งชาติยูเครน ระบุนะคะว่าจะมีการตัดสินใจในเรื่องที่สำคัญมากๆที่ญี่ปุ่น ดังนั้นการที่ผู้นำยูเครนไปแสดงตัวด้วยตัวเอง จึงเป็นสิ่งสำคัญในการปกป้องผลประโยชน์ของเราค่ะ
สำหรับการประชุม G เจ็ด ในปีนี้นะคะ อย่างที่รายงานไปว่าจัดขึ้นที่ฮิโรชิมาของญี่ปุ่น ซึ่งเป็นเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยถูกระเบิดปรมาณู Little Boy ของสหรัฐ ทิ้งลงใส่เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งนำไปสู่การยุติสงครามโลกครั้งที่สองนะคะ การเลือกเมืองฮิโรชิมาซึ่งเป็นเมืองแรกของโลกที่ถูกระเบิดนิวเคลียร์ถล่มนั้น ก็ถือว่าเป็นสัญลักษณ์สำคัญในการบ่งบอกกับโลก ถึงความเสี่ยงของสงครามนิวเคลียร์ที่มีโอกาสเกิดขึ้นได้มากในช่วงเวลานี้จากทั้งวิกฤตรัสเซียยูเครนและคาบสมุทรเกาหลีค่ะ โดยก่อนหน้าการประชุมในวันนี้ผู้นำกลุ่ม G เจ็ด ได้เดินทางไปยังอนุสรณ์สถานสันติภาพในฮิโรชิมาพร้อมกับวางดอกไม้เพื่อร่วมไว้อาลัยให้กับผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุดังกล่าวนะคะ ซึ่งมีผู้เสียชีวิตทั้งในฮิโรชิมาและนางาซากิเกือบ หนึ่งแสนสี่หมื่น คน และด้วยประเด็นนี้เองเหล่าผู้นำ G เจ็ด ก็ได้หารือเพื่อแสดงจุดยืนเรื่องความปลอดภัยทางนิวเคลียร์ด้วย โดยชี้ว่ารัสเซียมักจะมีถ้อยคำเกี่ยวกับอาวุธนิวเคลียร์ที่ไร้ความรับผิดชอบ บ่อนทำลายการควบคุมอาวุธ และข่มขู่ที่จะประจำการอาวุธนิวเคลียร์ในเบลารุส ซึ่งเป็นเรื่องอันตรายและรับไม่ได้ กลุ่ม G เจ็ด ขอแสดงความกังวลอย่างยิ่งต่อความไร้ความรับผิดชอบ และการนำกำลังทหารเข้าประจำการที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซาปอริเซีย พร้อมกับเห็นพ้องในการสนับสนุนทบวงพลังงานปรมาณูระหว่างประเทศ หรือ ไอ เอ อี เอ ในการยกระดับความปลอดภัยนิวเคลียร์ในยูเครนด้วยค่ะ
ไปดูเรื่องราวแปลกๆนะคะในเวทีการประชุมครั้งนี้กันหน่อยค่ะเมื่อวานนี้เนี่ยเขามีการรับประทานอาหารค่ำร่วมกันนะคะของบรรดากลุ่มผู้นำ G เจ็ด พอทางด้านของนายกรัฐมนตรีของอังกฤษนะคะถอดรองเท้าออกมาโอ้โหภาพนี้เผยแพร่ลงไปในโลกออนไลน์นะคะชาวญี่ปุ่นแห่มาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมากเลยทีเดียวค่ะเป็นสีสันนะคะภาพจากสถานเอกอัครราชทูตอังกฤษในกรุงโตเกียวทวีตรูปภาพนี้ค่ะนายกคิชิดะเนี่ยชี้ไปที่ถุงเท้าสีแดงของนายกสุนักด้วยสีหน้ายิ้มแย้มเลยพร้อมกับข้อความว่าตอนนี้นายกรัฐมนตรีของสองประเทศมีความใกล้ชิดกันขึ้นอีกขั้นหนึ่งเพราะอะไรที่คนญี่ปุ่นแห่มาดูถุงเท้าของนายกรัฐมนตรีสุนักนะคะเนื่องจากว่าถุงเท้าสีแดงคู่นี้มีโลโก้ของทีมเบสบอลฮิโรชิมาโตโยคาร์ปนะคะซึ่งเป็นทีมเบสบอลอาชีพของเมืองฮิโรชิมาแล้วก็นายกคิชิดะเป็นแฟนตัวยงของทีมนี้ด้วยค่ะซึ่งชาวญี่ปุ่นก็ถึงกับตกใจกับการเตรียมความพร้อมมากๆของนายกรัฐมนตรีสุนักนะคะขณะที่ร้านขายถุงเท้าในฮิโรชิมาก็ทวีตข้อความบอกว่าไม่มีข่าวไหนที่จะน่ายินดีไปกว่าเรื่องนี้อีกแล้วค่ะ
ค่ะก็เดี๋ยวรอเรื่องของการประชุม G เจ็ด นะคะเพราะว่าตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้น
ค่ะ ใช่
เดี๋ยวสักพักหนึ่งน่าจะมีปฏิกิริยามาจากทางฝั่งของรัสเซียด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่รับชมรายการ TNN World Today นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก ค่ะ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดการรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ